สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับบ่าวเก่งคือเก่าครับ ครับมื้อนี้สิมาอัปเดตลูกไก่ป่ากับลูกผสมน้ำหนึ่งให้เบิ่งครับผม มื้อนี้ บรรยากาศ ฝนตกครับ ชื้นเปียกๆจักหน่อยครับผม พายุเข้าครับผม ฝนตก อากาศหนาว เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับผม ลูกไก่ป่าที่ว่าได้ไข่มาจากดงครับผม ได้มาไข่หนึ่ง มื้อนี้ก็บ่แม่นสิเข้าสองอาทิตย์แล้วบ่ เพื่อทันได้เบิ่งมื้อออกครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งอาทิตย์หนึ่ง สิพาเบิ่งครับผม อัปเดตเบิ่งว่าใหญ่ส่ำใด เป็นจั่งใด พาเบิ่งครับ กับแม่ตัวนี้ครับเป็นแม่ที่ฟักครับผม นี่ โอ้เร็วขนาดครับ นี่แม่มันบ่แม่นแม่มันดอกแม่ที่เอาให้ฟักไข่ครับผม แม่ตัวนี้ นี่ครับไก่ป่าเลือดร้อยครับผม นี่ โอ้ไวครับ สมกับเป็นไก่ป่าผม ตัวส่ำนี้นี่อย่าไปคิดสิจับเลยครับคันคันหนีไปแล้ว บินเตลิดเตะเลยครับผม ตัวส่ำนี้ อย่างไวครับ พู้นน่ะ อันนี้ก็ใหญ่ใหญ่ก็เริ่มใหญ่เรื่อยครับผม ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับขนหางกำลังออกครับ นี่ ขนหางกำลังออก อืม เดี๋ยวพาเบิ่งน้ำหนึ่งครับผมน้ำหนึ่งครับ นี่ครับผม น้ำหนึ่งอีกชุดหนึ่งครับผม คอกหนึ่ง ชุดนี้ก็มีหลายรุ่นครับ น้ำหนึ่งครับผม อากาศฝนตกบ่ให้แม่อยู่นำแล้วครับ เอาแม่ไปผสมแล้ว ตอนนี้ก็กกไฟครับผม บรรยากาศหนาวๆน้ำหนึ่งทุกตัวครับผม นี่ตัวมีตัวหมองอนใหญ่นะครับเบิ่งนี่แล้วจะเอาขึ้นค้อนแล้วครับจักหน่อยครับเดี๋ยวเสร็จได้จัดการเอาขึ้นค้อนครับ ช่วงนี้สิได้เอาขึ้นคอนกันครับผมเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งโตกันครับโตได้ ได้อายุจักหน่อย เดี๋ยวเอาขึ้นคอนครับผม เดี๋ยวสิได้อัปเดตให้เบิ่งได้ครับอันนี้ก็เป็น ชุดน้ำหนึ่งอีกชุดหนึ่งครับผม น้ำหนึ่งทุกตัวครับ คอกนี่ งามๆครับผม งามทุกตัว นี่ไพ่เบิ่งอีกชุดหนึ่งครับผมอีกชุดหนึ่งเป็นชุดออกล่าสุดครับน้ำหนึ่งเฮือนครับ ชุดนี้ออกมาก่อน มีหลายชุดครับผมชุดนี้ มีชุดใหญ่ชุดน้อยชุดกลางชุดเล็กครับผมแต่ว่าอีกชุดล่าสุด เพิ่งออกมาบาง ของวันวันเสาร์นี่ครับผมวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ ให้พาเบิ่งครับผม นี่ครับ น้ำหนึ่งอีกชุดหนึ่งครับผมเป็นชุดล่าสุดครับชุดนี้ ได้ จักตัวนั้นนำเลย ลืมเลย ได้มันหกหรือเจ็ดวะ สอง โอ้ยคนหลุดนะครับ ได้เจ็ดตัวครับผม ของนี่ หกหรือเจ็ดวะ นี่ครับผม น้ำหนึ่งครับผมชุดนี้ ชุดนี้ก็เป็นชุดล่าสุดครับผมที่ออกมาเพิ่ง วันอาทิตย์วันเสาร์นี่ครับผม ปีกกำลังออก ช่วงนี้ฝนตกอากาศเย็นครับผม โอเคครับผม ก็ จะมาอัปเดตให้เบิ่งครับผมลูกไก่ป่ากับลูกผสมน้ำหนึ่งครับผมลูกไก่ป่า ลูกผสมน้ำหนึ่งครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งครับ เดี๋ยว ไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับผม สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ